อ่าสวัสดี วันอาทิตย์ครับ เริ่มในสวนลุงจี๊ด อ่า ยามบ่ายแก่ๆ ท้องฟ้าก็ยังมืดครึ้มเหมือนจะมีฝน
อาหารไม่จ่ายหน่อยไหมล่ะ
ครับน้ำก็ยังเจิ่งนองช่วงนี้ ก็ยังไม่ได้เอาดินมาถมสักที อ่า พืชผัก นะ สวนม่วงก็จบแล้วตรงนี้ ต้นกล้วย ตรงนี้น้ำก็ท่วมขังเนี่ย ก็ต้องแก้ไขต่อไป ส่วนในเนี่ยเป็นผักบุ้งผักหลายๆชนิดนะ ผักหลายหลาก ต้นม่วงต้นนี้ต้องต้องเคลื่อนย้าย ต้องเคลื่อนย้ายออก นี่ ต้นม่วงเรานี่ตัดกิ่งที่ งอกมาข้างล่างเนี่ยตัดมันจะได้เจริญเติบโตทางยอดสูงขึ้นเรื่อยๆมุมนี้เดี๋ยวเรากล้วยออกให้มันโล่ง ให้มันโปร่งอีก ครับอ่ะ เดินไปเรื่อยๆ ดู อันเนี้ย กล้วยหอม กล้วยหอม เพชรบุรี เนี่ยกล้วยหอมเนี่ยเนี่ยเนี่ยกำลังเจริญพันธุ์ ทุเรียนครับทุเรียน เพราะว่าขี้ม้าไม่ดีมันจะทำให้เกิดเชื้อรา ขี้วัวขี้ม้าเกิดเชื้อราแล้วก็ลองดู
มี ไขควงอะไรหรือว่าแหวนอะไรเล็กๆไหม
บล็อกอะไรเล็กๆอ่ะที่
กล่องแดงไม่เช้ากล่องอะไร
กล่องกล่องพี่จี๊ดอ่ะ
อยู่ท้ายรถนะไปหยิบเลยเปิดได้เลย กำลังถ่ายคลิปมาถามเนี่ย โอเคต่อครับ
พอไม่แน่นปุ๊บอากาศมันซึมไง มันดูดอากาศเข้าไปด้วย
ว่าขี้ม้าขี้วัวทำให้เกิดเชื้อราเนี่ยผมก็ใส่ขี้ม้าไปนะ
นี่เป็นไรอ่ะ ดูเดียวอ่ะ
ใส่ขี้ม้าไปขี้ม้าไปก็ เนี่ยอันนี้เห็นขาวๆนี่ไม่ใช่อะไรนี่นี่คือ ช่วงเช้าเราใส่
หัวนั่น
ปูนขาว ในฝักบัว หนึ่งฝักบัวเนี่ยใส่ละลาดไปจาก ข้างบนเลยยันข้างล่างเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย การให้ขี้ม้าเนี่ยหนึ่งอาทิตย์ หนึ่งอาทิตย์ เนี่ยก็แตกยอดออกมาเนี่ยตอนนี้ก็แตกพอสมควรนะยังดูแลกันไป เนี่ยเนี่ย ที่ว่าเดี๋ยวมันเป็นชูลงชูราเราว่าไงอีกที โบราณโบราณก็ว่าใช้ขี้วัวขี้ควายเนี่ยแต่เราใช้ขี้ม้ามันก็เหมือนกันเนี่ยเนี่ย ลงตรงนี้หมดแล้วก็ยาปกคลุม เนี่ยแล้วดูต้นนู้น ต้นต่อไป ปลูกพร้อมกัน
ไม่ไหวแล้วมือเดียวไม่ไหวแล้ว
อันนี้
โอ้ไม่กลับแล้วเอาไม่อยู่แล้ว
อ่ะนี่ อันนี้ปลูกพร้อมกันอ่ะต้นทุเรียนเนี่ยตรงนี้โดนแดดตอนเช้าบ่ายๆไม่แดดไม่ค่อยไม่ค่อยแรงก็เอาโอเค แล้วก็ใส่ขี้ม้าเข้าไป อันนี้อุดมสมบูรณ์ดี นะดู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 นะ แทงยอดแตกยอดออกมางามครับในงามเนี่ยเต็มไปหมดเลยไหม ลองดูว่าอยุธยาเราจะเลี้ยงทุเรียนไม่ได้ให้มันรู้นะ สนใจเอาใจใส่ ดูแลอย่างต่อเนื่อง ด้วยวิธีแบบโบราณโบราณเนี่ย เสียเงินมากๆไม่เอา ปูนขาวถุงเบลเลอร์สองสามโลสี่สิบบาท ใช้ไปทั่วสวนเนี่ย เนี่ยนะครับเนี่ยทางยอด
เฮ้ยกุญแจรถอยู่ที่ไหนล็อกประตูแล้วให้เขาไปเอาของ
แตกยอด อยู่ตรงแท้งน้ำอ่ะ โอ้ถามอีกแล้วเว้ย เนี่ยทางยอดเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย ทางยอดสวยงาม ต้นมะม่วง ก็เจริญพันธุ์ดี เนี่ยประมาณสองเดือนนะสูงขึ้นมาประมาณเมตรเมตรหนึ่งได้สบายๆเลยเนี่ย เนี่ยแตกข้างแตกยอดแตกอะไรวะ เนี่ยนั่นกล้วยหอมอ่ะอันนี้กล้วย น้ำว้าฮะลูกใหญ่เครือยาว ของโคราชเขาเนี่ยงามครับงาม
ไม่ลองเอาไอ้
ลูกใหญ่เครือยาว
กล้วยน้ำว้าไม่ลองเอาไอ้ ไอ้นั่นน่ะรสชาติมาใส่มันซะมั่งล่ะ
นี่
ทำไมไม่เอาดินมาถม น้ำท่วม
เนี่ยขุดดินปากบ่อเนี่ยไปถมกล้วยน่ะ
นี่ต้นมะม่วงครับมะม่วง
น้ำตายห่า
อันนี้ก็ฟักทองก็ไม่ค่อยเดินเท่าไหร่เนี่ย เนี่ยชวนชมก็เนี่ยชวนชม
ดินปากบ่อจะขุดอยู่ไม่ใช่เหรอเนี่ย ปากบ่อรถไปเทเลย
ชวนชม ก็สวยครับสวยงาม นี่ก็ฟื้นนะ ดูต้นทุเรียนต่อไป ต้นนี้อันนี้สลัดใบทิ้งใบไป ใส่ขี้ม้าเข้าไป นะพอใส่ขี้ม้าไป ว่ามันจะแย่ดู ดูให้ว่าเขาจะแย่เนี่ยเนี่ยเนี่ยแตกยอดมา
ปุ๋ยเบอร์สิบหกก็เร่งโดดเร่งต้นนะมาใส่มันเป็น
แตกยอดมา
ใส่น้องริมริมนอกๆไม่ต้องใส่พื้นมันหรอก
แตกยอดเลยขี้ม้ากำลังคุยเรื่องขี้ม้าไม่ได้คุยสิบหกกำลังออกคลิปขี้ม้าไม่เอาปุ๋ยสิบหก ปุ๋ยสิบหกไม่เอาครับผมจะเล่นขี้ม้าอย่างเดียวครับรำโบราณโบราณ
เราเราเกษตรอินทรีย์ใช่ไหม
เกษตรอินทรีย์ครับไม่เอาเคมี
กินตี ต้องแช่น้ำแล้วลด
ตายให้มันรู้ไปครับผมจะลองดูครับตายผมจะปลูกใหม่
น้ำ
อ่ายุทธยาเลี้ยงอ่าตายก็ปลูกใหม่เผาไป
ตายก็เผา
ใครว่ายุทธยาไม่เลี้ยงไม่ได้ผมจะเลี้ยงให้ดูครับ
มาถามประชากร
อ่าว่าไปเนี่ยอ่าสลัดใบไปแล้วเนี่ยใช้ขี้ม้าหนึ่งอาทิตย์เนี่ยเห็นไหม
ประชากรมีคน
ขี้ม้าหนึ่งอาทิตย์แตกแตกยอดเนี่ย
อะไร
อ่า นะครับ
ดำอยู่ให้ดำบอก
กูเบื่อไอ้ดำมันอะไรนักหนาก็ลูกมัน
นี่พริกเนี่ยต้นพริกของเราก็ จะเดินงอกงามเนี่ยต้นเล็กนิดเดียว เนี่ย ต้นเล็กนิดเดียวเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวยังให้นั่นอยู่ให้มันนั่น
ออกนะ
ไปดูของอีโบยมันที่อยากไปดูอีฟเลย
เม็ดพริกเม็ดอะไร
พริกมัน
นี่หอจี๊ดแน่นอน มียันตัวจิ๋วอ่ะ
มาเลยเลย
กูมาซื้อ
ครับนี่
เจ็ดท่านะบะ
ไว้ทำเยอะตั้งแยะหายหมดเลยว่ะเป็นกล่อง
เลย
เจ๊เจ๊เกิด
นี่บ่อปลาเรา
แต่กูไรกูซื้อมาเป็นกล่องเลยฮะ
ดูอีเมย์เถอะ
นี่บ่อปลาเรา
เนี่ยไม่รู้ว่าใครรับ
ต้นพุทธรักษา งาม
จิ๋วเลย
ต้นมะม่วง
ถามพี่แข็งด้วยนั่นเนี่ย
ต้นนี้ยังยังไม่ค่อยงามเท่าไหร่
ฮะ
อ่ะต้นทุเรียนต้นต่อไป
กูหนีจากโน้นมาจะมาเจอประสาทอย่างเงี้ย
อันนี้ก็งอกละงอกงาม
ทำงานไม่ไหวหรอกไม่ท้อง
ทั้งวันในดำลูกมัน
แต่น้อยอันนี้น้อยหน่อยก็ก็ใช้ขี้วัวขี้ควายเหมือนเดิม
เดี๋ยวใหญ่ก็ไปก่อนอยู่แล้วไม่แปลกหรอก
ประสาทจะกินเนี่ยหลับเลยไม่เรียกจ้ะ
สมองอ่ะ
นี่ครับ
ต้องบล็อกอย่างนี้เนี่ย
เดี๋ยวนอน
แล้วลูกมันนะจริง
มีพลาดแล้วเนี่ยนะ
ผสมผสานไปเรื่อย
ไปเจองานเล็กกันไปเลย เห็นดูเล็กๆอย่างเงี้ยดูพลาดอ่ะ
แล้วไปดูปลากัน เดี๋ยวดูเอาดูมะพร้าวกันเนี่ยอันนี้ก็กำลัง
ไปฉลาดจริงนะไม่ดูใครน่ะ
สู้อยู่สู้อยู่ต้นนี้
ทำสวนต้องซื้อเครื่องใหญ่ๆปั๊มน้ำเนี่ยเป็นท่อ
น่าจะโดนเชื้อราเหมือนกัน
เขาไม่รั่วเขาก็จะไม่เดิน
มาแล้ว
เนี่ย
อย่างนั้น
เชื้อราเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็
คุยกับต้นไม้
สู้ๆกันไป
เวลาเราไปเที่ยวไม่ต้องบอกหรอ
แล้ว
ส่วนมายงชิดตอนนี้เนี่ย เขายังสู้อยู่
ว่า เอา
สู้อยู่สู้ไป
เดินมามันได้
ได้
แล้วไปซื้อกระโหลกใหม่ที่มันใหญ่หน่อยแล้วก็
แย่เหมือนกัน ตอนนี้มายงชิด
เฮ้ยมียังมีหยดเลยนะ
ไปวาง
ไหนจะแย่มายงชิดเนี่ย
แล้วจะใส่ในน้ำ
พร้าวน้ำหอมต้นเตี้ยเนี่ยนะ
โอ้โห
วงเถาวัลย์ขึ้นเต็ม
แล้วก็หมุนสุดๆเลยเนี่ย
ขึ้นเราเด่น คุณขึ้นเราเด่น
เกี่ยวด้วยอะไรทั้งนั้น
เฮ้ยที่ของเขาเขาก็เขาก็จะมีแค่ลูกยางอย่างนี้แหละ
คือกลัวบล็อกเขาดีดิ
พร้าวต้นหอมเฮ้ย
เขาไม่ได้หมุนของเราไง
พร้าวน้ำหอมต้นเตี้ย
โอ้
เฮ้ยไอตัวเนี้ยเขาหมุนเขาใช้หมุนอย่างนี้เออ
นี่อีกต้นหนึ่ง ผักบุ้งผักบุ้งก็ขึ้นเต็มไปหมดนี่ต้นนี้เนี่ยมา
ยาว
นี่นี่ต้นนี้ก็งาม
แล้วอัดไม่ดี
ยงชิด
ตามกัน นะ
น่ารั่วตู้เลย
เรียนกัน อ่ะไปเรื่อยๆไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันเจ็บคอ
รั่วตู้เลยนะ
เอา นี่กำลังปั๊มกำลังปั๊มน้ำครับน้ำ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องดับ มันมันไม่โดดมันก็จะโดด ว่าไม่ดีด้วยป่ะอ่ะว่าไป ใช้กำลัง กำลัง โอ้เสียงดังเสียงดัง
มามามา
มาดูปลาโอ้เสียงดังมาก ปลาเรากำลังอ่ะมา
บอด
ไปใส่หัวกะโหลกอะดิ
มากินอ่ะกินกินด้วย
ก็มันเป็นหัวกะโหลกไงมันน้อย
ขึ้นละขึ้นละ เนี่ยปลาแล้วปลานิล
น้ำมันหมด
ปลานิลปลาทับทิม
น้ำมันหมดแล้ว
น้ำมันหมด
ปลานิลปลาทับทิม
บอกให้เอาถังน้ำมันมาด้วย
เดินอีกรอบแล้วไปตาย
พันเกลียวด้วยเลย
เอาให้มันเจียวด้วยเลยนะทีเดียว
มันนั่งนิ่งดิมันนั่งนิ่งดิ
ปลาปลานิลปลาทับทิมเนี่ยมา
เนี่ยสายได้แล้วเดี๋ยวเรา set ระบบ
นิลเราละปีใหม่ได้การปีใหม่ได้การใครอยากเกิดใหม่มา
อู้
ว่าต้องเปลี่ยนเป็นหัวล็อกตายแล้วมั้ง
อืมได้การ อ่า
แต่อย่างนั้นไม่ดีเราถอดยาก
มันกินกันอิ่มมันไม่ค่อยขึ้นแล้วเนี่ย
อย่างเงี้ยดีกว่า
นะครับ เห็นไหม โน่นโน่นโน่นตัวแป้งแป้งเนี่ยตัวแป้งแป้งมีสองรุ่นรุ่นแรกเอามาลงสองร้อย รุ่นสองเนี่ย ห้าหกร้อยตัว
น้ำมันน้ำมันก็มาแหละน้ำขึ้น แต่มันก็เล็กอยู่มันไม่ดี
อ่าแค่นี้ครับ ไปเจอกันใหม่ครับวันนี้พอเพียงแค่นี้ครับอาทิตย์นี้ครับ
ลงทุนปั๊ม หมื่นห้า
หัวกะโหลกนั่นแหละน้อยเกินไป